แม่คะ แม่มาทำไมคะ
ก็แม่มา
คืออย่างนี้ฟ้า พี่เลี้ยงเขาลากลับบ้านไปอาทิตย์นึงน่ะพี่ก็เลยให้แม่เนี่ยเขาช่วยมาดูลูกให้น่ะ
หนูเคยบอกแม่แล้วใช่ไหมคะว่าไม่ต้องมา เดี๋ยวมาทีไรเนี่ยลูกๆก็อายว่ามีย่าเป็นคนมันนอก
เดี๋ยวฟ้า ทำไมฟ้าพูดแบบนี้ล่ะฮะ นี่แม่พี่นะ แม่ครับแม่อย่าไปฟังฟ้าเขานะครับเอางี้แล้วกันครับแม่มาเหนื่อยๆเดี๋ยวผมพาไปที่ห้องดีกว่าไป
ได้จ้ะลูก
แม่จะกินอะไรไหม เอาโนนะแม่เดี๋ยวผมหามาให้
อ่าได้ได้
แม่คะ เดี๋ยวกวาดบ้านเสร็จเนี่ย ซักผ้าต่อให้ฟ้าด้วยนะคะ
อ๋อได้จ้ะลูก
อ๋อแล้วก็ตอนนี้ฟ้าเริ่มหิวแล้วอะค่ะเดี๋ยวแม่เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อข้าวร้านหน้าปากซอยฟ้าด้วยนะคะ
ได้จ้ะ
ตอนนี้ค่ะ
อ้าวมาเลยลูกมากินข้าวกันแม่ทำกับข้าวไว้เยอะเลย
โห น่ากินจังเลยนะครับแม่อืม
แม่คะ นี่แม่ทำอะไรอะเหม็นไปหมดเลยอะ
น้ำพริกปลาร้าไงลูกของอร่อยเลยนะ
ปลาร้า หืมแม่คะ ที่นี่มันในเมืองนะคะมันไม่ใช่บ้านนอก จะทำอะไรเนี่ยดูด้วยสิคะแล้วทำอาหารเหม็นแบบนี้ใครจะกินลง ไปทำใหม่เลยค่ะ
ฟ้า ฟ้าจะพูดอะไรเนี่ยให้เกียรติแม่พี่บ้างนะ
พี่นั่นแหละหุบปากไปเลย ที่นี่มันบ้านของฟ้า แล้วงานที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ยก็เป็นบริษัทของพ่อฟ้าพี่ไม่มีสิทธิ์มาขึ้นเสียง
นี่ฟ้า
ใจเย็นๆลูก เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่ก็ได้นะ
อี เหม็นจะอ้วกเอามาทำไมก็ไม่รู้
ฟ้า ฟ้าทำอะไรของฟ้านี่มันปลาร้าแม่พี่นะทิ้งทำไมเนี่ย
พี่ยังไม่น่าจะมาถามอีกนะว่าฉันทิ้งทำไมอ่ะเหม็นขนาดเนี้ยจะเอาไว้ทำไมพี่ แล้วอีกอย่างเนี่ยฉันไม่ทิ้งต่อหน้าแม่พี่เนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้วอ่ะพี่ดูเนื้อตัวพี่สิเหม็นติดปลาร้าไปหมดแล้วอ่ะแล้วอีกอย่างนะตอนที่แม่เดินเข้ามาเนี่ยคนชาวบ้านเขามองกันไปทั่วเลยอ่ะแล้วก็มองหน้าแม่พี่เนี่ยอย่างเวทนามากเลยอ่ะ
นี่แม่ของพี่เนี่ย ทำให้ฟ้าขายขี้หน้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แม่พี่เนี่ยมันก็เป็นแค่ป้าแก่ๆที่มาจากบ้านนอก
ที่ฟ้าพูดอยู่นี่มันแม่ของพี่นะ แล้วฟ้าลืมไปแล้วเหรอ ทุกครั้งที่แม่พี่มาหาเนี่ยเขาก็แต่งตัวดูดีดูสะอาด เพื่อไม่อยากให้ฟ้าเนี่ยอายคนอื่น แถมเขายังมาเลี้ยงลูกเราด้วยคำว่าขอบคุณเนี่ยฟ้ามีสักคำหรือยังฮะ
แล้วยังไงอะพี่แต่แม่พี่เนี่ยก็ดูสกปรกในสายตาฟ้าอยู่ดีอะ แล้วตัวแม่พี่นี่นะก็เหม็นกับขี้วัวขี้ควายเลยอะ
ฟ้า ที่ฟ้ากำลังพูดอยู่ มันแม่ของพี่นะฟ้า
ฉันไม่รู้แหละยังไงเนี่ยพี่ก็ต้องหาวิธีจัดการเอาแม่ของพี่กลับไปบ้านนอกให้ได้
แต่พี่ก็บอกอยู่นี่ไงว่าที่แม่มาเนี่ย เพื่อมาดูแลลูกของเรา ไม่รู้เรื่องยังไงเนี่ยฮะ
แล้วฟ้าขอร้องให้แม่มาดูแลไหมฟ้าไม่ได้ต้องการเลยมีแต่พี่นั่นแหละ ฉันไม่อยากเถียงละ พี่ไปหาวิธีจัดการให้แม่พี่เนี่ยออกไปจากบ้านของฟ้า ถ้าพี่ทำไม่ได้เราก็หย่ากัน
ได้ฟ้า ถ้าฟ้าต้องการอย่างนั้นนะพี่จะโทรเลย ฮัลโหลครับแม่ แม่ครับ กับข้าวไม่ต้องซื้อมาแล้วนะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมจะไปส่งแม่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวกลับวันนี้เลย คืออย่างนี้ครับแม่ ผมจะหย่ากับฟ้าครับ แล้วผมจะคืนบ้าน คืนงานคืนทุกอย่างให้กับฟ้าหมดเลย ครับแม่ แม่รีบกลับมาเร็วนะครับ ดีครับ
พี่สัน นี่พี่เป็นอะไรอ่ะ พี่จะทิ้งลูกทิ้งเมียเพื่อกลับไปอยู่กับแม่พี่เนี่ยนะ
พี่ไม่ได้ทิ้งลูกทิ้งเมีย ลูกเนี่ย พี่เอาไปแน่นอนแต่ที่พี่จะไปเนี่ย เพราะว่าพี่ไม่อยากอยู่กับฟ้าต่างหากล่ะ
พี่พูดบ้าอะไรออกมาพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าที่พี่มีทุกวันนี้อยู่กินสบายมีเงินมีทองอ่ะก็เพราะว่าฟ้าเป็นคนสนับสนุนพี่มาตลอด
ใช่พี่รู้ แต่ทุกวันนี้ที่พี่มีชีวิตเนี่ย ก็เพราะใครฮะเพราะแม่ของพี่ต่างหาก ฟ้าฟังให้ดีนะ ลูกเนี่ย พี่จะเอากลับไปด้วย พี่ไม่อยากให้ลูกโตมาเนี่ย ต้องเป็นแบบฟ้า และถ้ามีเวลานะ เราไปหย่ากัน
พี่ซัน พี่ซัน พี่จะทิ้งลูกไปแบบนี้ไม่ได้นะ
ไอ้บ้าที่ไหนมาทำงานในบ้านฉันวะเนี่ยฮะ เขามาทำอะไร
ขอโทษทีครับ
เอ้า ขอโทษแล้วก็ออกมาดิ
ยังไปไม่ได้ครับพอดีผมยังซ่อมซิงค์ยังไม่เสร็จเลยครับมันโทษน้ำมันรั่วนะครับตัวนี้นิดนึงครับ
ซ่อมซิงค์
ครับ
ใครอนุญาตให้แกเข้ามาฮะ ดูลักษณะท่าทางนั่น โสโครกจริงๆฮะ ไปไปซ่อมใส่แล้วออกไป
ยังไม่ได้ครับผมผมขอจบงานก่อนนะครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเอง
ไม่ได้ไม่ได้ออกไปเลยออกไป
คุณน้าครับ ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ
ทำไมจะทำไม่ได้อะ
พ่อพ่อพ่อ พ่อจะทำอะไร
ก็ไอ้นี่ มันมาทำอะไรในบ้านของเราเนี่ย ดูท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยมอมแมมไปหมด
พ่อใจเย็นก่อนนะ เฟิร์นเป็นคนพาเขาเข้ามาเองอะ
อะไรนะ เฟิร์นมันคนพามาแล้วจ้างคนแบบนี้มาทำงานในบ้านเราเหรอ ท่าทางมันไว้ใจได้ที่ไหนอะมีของของของหายทำไงฮะ
พ่อพอเถอะค่ะ
ไม่ต้องไปปกป้องมันเลยนะ เนี่ยออกไปได้แล้ว
คุณน้าครับคุณน้าอย่าไปว่าเฟิร์นเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปแล้วครับเดี๋ยว
ดี ออกไปเลยไป แล้วไม่ต้องมานะเว้ยไอ้โสโครก
พ่อ พ่อจะไปว่าเขาแบบนั้นทำไมเขาเป็นเพื่อนหนูนะ
อะไรนะเฟิร์น นี่แกตาต่ำขนาดคบเพื่อนแบบนี้เป็นเพื่อนเหรอ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยมีหน้าแกถึงเป็นคนแบบนี้ คบคนไม่ดูเลย อ่ะเฟิร์น
พ่อคะวันนี้เฟิร์นจะพาแฟนมาแนะนำตัวค่ะ
โอ้จริงเหรอ อืมพ่อดีใจเหลือเกิน นึกเหมือนกันนะมันจะต้องถึงวันนี้จนได้
ค่ะเฟิร์นก็รอวันนี้มานานแล้วเหมือนกันค่ะ
<laughs> ดีแล้วล่ะลูก ที่ลูกตัดสินใจ เอ๊ะ
ดีครับพ่อ
นี่ไงค่ะ
อะไรกันนะเฟิร์น
นี่แหละค่ะพ่อแฟนเฟิร์น
เอ้า แล้วไม่ใช่คุณกล้าเหรอ
ไม่ใช่นี่คะพี่กล้าหนูปฏิเสธเขาไปแล้วอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ชอบเขา
น้องเฟิร์น ฉันไม่นึกเลยนะว่าแกจะทิ้งคนดีๆแบบคุณกล้าไปอ่ะแล้วมาคบไอ้กระจอกแบบนี้ ไอ้มันหาเช้ากินค่ำใช้แรงงานลักษณะเหมือนอันธพาล
พ่อคะพ่อเลิกว่าซันเขาสักทีเถอะค่ะจริงๆแล้วซันเขาไม่ใช่
เฟิร์นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันคุยเอง พ่อครับ ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ผมรักเฟิร์นนะครับและผมสัญญาด้วยว่าผมจะดูแลเฟิร์นอย่างดีเลยนะครับ
ไม่ กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อน้ำหน้าคนอย่างมึงอ่ะหน้าอย่างมึงมึงจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงลูกกูฮะ มึงกลับไปแบกไปหามใช้แรงงานแบบคนชั้นต่ำอย่างพวกมึงดีกว่าออกไปเลย
คุณพ่อครับ ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่าอย่าดูถูกคนงานนะครับ
เฟิร์นดู ดูมันมองพ่อไอ้นี่มันอันธพาลชัดๆฮะ มึงออกจากบ้านกูไปเลย ยังไงกูก็ไม่ยกลูกกูให้มึง ออกไป
ได้ครับเดี๋ยวผมออกไปเองครับ ผมจะให้พ่อเนี่ยคุยกับเฟิร์นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสั่งไปก่อนนะ
ไป ไปซะ แล้วอย่าให้เห็นนะมายุ่งกับลูกกูอีก
พ่อทำไมพ่อทำแบบนี้อ่ะซันเขาเป็นแฟนเฟิร์นนะ
ไม่ พ่อจะไม่ยอมยกเฟิร์นให้กับมันเด็ดขาด ยังไงพ่อก็ไม่ยอม
ถ้าพ่อเป็นแบบนี้เราก็คุยกันไม่รู้เรื่องสักทีอ่ะ
ไอ้ลูกมันรักดี ทำไมวันนี้อากาศร้อนจังเลย โอ้ เอ้ยเอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ
คุณคะคุณคุณคุณเป็นไรไหมคะคุณ
มียาดมไหมอะมียาดมไหม
ไม่มีดิ
งั้นพาเข้าที่พักก่อนเร็วปะ เมื่อกี้อากาศมันร้อนคุณคงเมาแดดอะค่ะ นี่นะจ๊ะยาดมจ้ะ ดีขึ้นไหมจ๊ะ
ดีขึ้นแล้วครับ
พี่แชมป์ไปเอาน้ำหวานให้หน่อยสิ คุณเขาคงขาดน้ำตาลอะ
เธอรู้ได้ไงอะ
โอ๊ยพ่อหนูก็เป็นจ้ะแบบนี้
ถึงพวกเราเป็นกรรมกร แต่เราก็พอจะมีความรู้บ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาน้ำหวานให้กินนะครับ
ใจมากนะ
ดีขึ้นไหมจ๊ะ
ดีขึ้น สงสัยเมื่อเช้าผมลืมทานยามา
โครงการของคุณต้องถูกรื้อถอนนะครับ
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่า ไม่มีวิศวกรเจ้าของโครงการมาเซ็นเองก็ไม่สามารถอนุมัติให้ครับ
แต่แต่ว่า คุณกล้า เขาเขาไปต่างประเทศนะครับเขาไปดูงานที่ต่างประเทศหมายหมายถึงคุณกล้าก็เป็นวิศวกรคุมโครงการที่เนี่ยนะครับ
อย่างนั้นก็ไม่ได้ครับยังไงก็ต้องให้ตัวจริงมาเซ็นอนุมัติครับ ไม่อย่างนั้นก็ต้องทำการรื้อถอนครับ
ขอโทษนะครับ สำเนาใบอนุญาตอยู่นี่ครับ
นี่นี่นายมาได้ไงอ่ะ
ก็ซันเขาเป็นวิศวกรคุมโครงการนี้อะค่ะพ่อ
ใช่ครับคุณพ่อ ผมเป็นวิศวกรที่คุมโครงการทั้งหมดของคุณชาลีนะครับ
แต่สำเนานี้ยังเชื่อถือไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องให้ตัวจริงมาเท่านั้นครับ
ก็ตัวจริงเนี่ยผมทำเรื่องไปเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำโครงการแล้ว ซึ่งมันก็อยู่ที่พวกคุณนะครับ แต่พวกคุณเนี่ยสะเพร่าเองนะครับ ถ้าไม่เชื่อลองเช็คดูก่อนก็ได้ครับ
ครับ ครับ เป็นตัวจริงจริงๆด้วยครับเอ่อ งั้นก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เสียเวลา เป็นนั้นว่าโครงการนี้ไม่ถูกรื้อถอนแล้วนะครับ ขอ
โอเคครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
ซัน ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าซันมาช้าเฟิร์นต้องแย่แน่เลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเฟิร์นมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วแหละ เพราะแต่คุณพ่อโอเคนะครับ
ก็ โอเค ฉันไม่รู้จริงๆว่า นายเป็นวิศวกร
คืออย่างนี้ครับคุณพ่อคือพ่อแม่ของผมเขาเป็นกรรมกรมาก่อนนะครับ ผมก็เลยเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาดี ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ส่งเสียผมนะครับให้เรียนจบนะครับ และผมก็มีโอกาสได้เป็นวิศวกรนะครับ ผมถึงเข้าใจนะครับว่าการดูถูกคนอื่นเนี่ย มันไม่ดีเลยนะครับคุณพ่อ
ฉันต้องขอโทษนายด้วย เฟิร์น พ่อขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อแค่ต่อไปนี้พ่อไม่ดูถูกพวกเขาก็โอเคแล้วล่ะค่ะ
แต่ พ่อครับผมว่าจริงๆแล้วคุณที่คุณพ่อคุณขอโทษเนี่ย คือพวกเขานะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยมาช่วยเหลือ
ขอบใจนะ
ครับ
ขอบใจพวกเธอมากนะ ฉันซึ้งใจพวกเธอจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะยังไงพวกเราก็ต้องตั้งใจทำงานเพื่อโครงการคุณชาลีอยู่แล้วแหละจ้ะ
ครับ
งั้นวันนี้ไปบ้านฉันนะ ฉันอยากจะเลี้ยงขอบคุณสักหน่อย
เออ คือจะดีเหรอครับเนื้อตัวพวกเราสองคนสกปรกนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก ถึงข้างนอกมันจะสกปรก แต่ฉันรู้ว่าใจพวกเธอนะมันสะอาด
ยังไงก็ ขอบใจนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะไปกินข้าวกันนะ
จ้ะ